พบกับรายการพี่น้อง
พี่น้อง
บอก
บอกเล่า
อ่าวันนี้เรามาเล่ากับ
Raptor
อ่าวันนี้เรามีอะไรมาเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมดีน้อง
คันนี้คือต้องบอกว่าเป็น Raptor ที่พิเศษกว่าคันอื่นนิดนึงพี่เพราะว่ามีชุดแต่ง Hamer รอบคัน
ว้าว
แค่ชุดแต่ง Hamer นี่ก็เกือบสองแสนแล้ว
ชุดแต่งเนี่ยนะ
ใช่พี่ก็จะมีกันชนหน้านะครับพี่แล้วก็จะมี
ครับ
roll bar หลังกันชนหลัง เป็นกันชนเหล็กทั้งหมดของนอกนะครับ
อ่า เปิดราคาหน่อย
คือคันนี้จริงๆเราขายอยู่ล้านกว่า
ครับ
แต่คือราคาป้ายแดงของเขาเนี่ยก็คือเกือบสองล้านอยู่แล้วนะพี่เนาะเหมือนเหมือนบ้านหลังนึงแหละ
ครับ ใช่
แต่นะครับตอนนี้ราคาพิเศษนะครับต้องบอกว่าไม่ถึงล้านด้วยพี่
อ่ะ ว่าไปเลย
เก้าแสนแปดหมื่นแปดพันบาท
โอ้ รถคันนี้มันมีดีอะไร
อ่า
มีความพิเศษยังไง
ครับผม
เดี๋ยวไปรอชมกันครับ
ได้เลย
ตามไปครับ มาน้องเราอยู่กับเจ้า Ford Raptor
ครับผม
ตัวนี้เป็นเบนซินเหรอ
ดีเซลดิพี่
อ้าว ดีเซลเหรอเนี่ยโอ้ตายแล้ว
ประหยัดน้ำมัน โอ้ย
เครื่องเท่าไหร่
เป็นเครื่อง สองพัน ซีซีครับพี่อ่าสี่สูบแถวเรียงก็เหมือนเครื่องรถยนต์ดีเซลทั่วไป
อ่าเครื่อง สองพันซีซี ปียี่สิบสอง
ใช่ครับพี่
ราคา
ราคา เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทใช่ครับ
ป้ายแดงเกือบสองล้านนะ
ถูกต้องครับพี่เกือบสองล้านใช่ครับ
ใช่ไหม บ้านหลังเดียวเดียวเลยหลังหนึ่งเลยนะใครหาอยู่นะ
ใช่
Ford Raptor เดี๋ยวบังให้น้องรีวิวรอบคันนิดนึง
ถูกต้องครับพี่
ดูชุดแต่งหน่อย
ได้ครับ
อ่ะฝากเลย
ได้ครับมาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ
อ่า
ชุดแต่งคันนี้พิเศษหน่อยก็จะเป็นชุดแต่ง Hamer นะครับเป็นแบรนด์
อ่าฮะ
Hamer
อ่าฮะ
นะครับคนเล่นรู้กันมีหูลงหูลากอะไรเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมอ่าแล้วก็มีไฟตัดมงตัดหมอกเรียบร้อยหมดนะครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งพิเศษนะครับโช้คเนี่ยถ้าเป็น Raptor แท้เนี่ยดูง่ายถ้าดูจากด้านหน้านะ
อ่าฮะ
โช้คเขาจะเป็นโช้ค Fox นะครับ Fox อเมริกา
อ๋อ
อ่าเนี่ยพี่
เขาบอกว่าชุดเนี้ยเกือบเป็นแสนนะ
ถูกต้องครับถ้าสั่งจากอเมริกานะหลายบาทหลายตังค์มากแล้วก็จะมีปีกนกพี่ปีกนกเป็นอลูมิเนียมอลลอย
ใช่ไหม เออใช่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 
เห็นไหมถ้าเป็น Ford Ranger ธรรมดาจะเป็นเหล็กสีดำใช่เนี่ยเนี่ย
เป็นเหล็กธรรมดาทั่วไป
Raptor เนี่ยดูง่าย
ส มาดูด้านข้างกันนิดนึงครับน้องชาย
ใช่
น้องชายดูนี่
ด้านข้างก็มีล้อแม็กครับล้อแม็กโอ้โหเนี่ยอันนี้ยางไซส์
อ่าฮะ
standard เลยนะครับเป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะครับเป็นยาง all terrain เลยนะพี่มาจากโรงงานเลยพร้อมลุยอยู่แล้ว
อ่าฮะ ครับ บันไดข้าง Raptor เนาะ
บันไดข้างใหญ่อันนี้ Raptor ก็จะมีอันเนี้ยก็จะเป็นสไตล์ของเขานะ
อ่าฮะ
นี่นี่นี่อันนี้ก็ Hamer เหมือนกันก็
ไหน
คือเซตนี้มาทั้งเซตพี่
roll bar หลัง อ๋อมี roll bar มีกันชนหน้ากันชนหลังด้วย
มาทั้งเซตเลยกันชนหลังด้วย ใช่เดี๋ยวกันชนหลังเดี๋ยวพามาดู
เออ
พิเศษก็คือสติ๊กเกอร์ Raptor นะครับของแท้ก็ต้องมีนะสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับของแท้เลยกันชนเหล็กนี่ก็
Raptor ครับ ครับใช่
Hamer เหมือนกันนะครับ Hamer แล้วก็โช้คข้างหลังก็เป็น
อ่า
Fox เหมือนกันพี่
ไหน
โช้ค Fox เหมือนกันนะเห็นไหมมันจะเป็นสีฟ้าครับพี่
อ๋อตัวฟอกอ่า ตัวนี้ระบบช่วงล่างเป็นไงครับน้อง
อ่าช่วงล่าง coil spring ไม่มีแหนบนะลุย
ก็ฝาท้ายนิดนึงนะมันไม่หนักไงดูดิเพราะตัวทุ่นแรง
ทำไมพี่ <laughs> ใช่ครับพี่ใช่ใช่
ใช่ไหม อ่า นี่เลย อ่า เดี๋ยวมาพบกับภายในกันนะครับ ภายในของ Raptor คันนี้นะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multi นะครับ
ครับพี่
เบาะเบอะสวยงามมาก
ที่เป็นเหมือน
ตัวนี้เป็นเบาะพวกรถซุปเปอร์คาร์วะ
ถูกต้องถูกต้องพี่ใช่เลยใช่เลย
ใช่ไหม ความสวยงามนะ หัวกงหัวเกียร์
ใช่
สดจริงๆ ตัวนี้ไม่หลักหมื่นนะ Ford Raptor ราคา เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ก็วันนี้เราก็พามาทัวร์มาลองลุยลองดูศักยภาพนิดนึง
มาดูสดอ่าใช่ใช่ครับรีวิว
ครับ
Raptor ต้องงี้นะพี่เนาะต้องให้เห็นภาพ
แต่บอกนิดนึง ใครซื้อสด
อ่า
นี่เลย
หันหลังไป
ขนส่งพื้นที่สี่หันไปนิดนึง
ครับผม ขนส่งพื้นที่สี่
นี่ฮะเราโอนเล่มให้ได้เลย่
ใช
นะครับอยู่ใกล้ๆนะครับบรรยากาศดีๆอย่างนี้
ใช่ใช่ครับ ถูกต้อง
นะครับเราก็การันตีคุณภาพอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ฝากเลยนะครับ
อ่า
Ford Raptor คันนี้
ครับพี่
นะครับเดี๋ยวเราปิดรายการเลยนะยังไงพบกันนะครับมาน้อง อีกทีหนึ่งย้ำออปชั่นย้ำรุ่นอีกทีครับ
อันนี้เป็น Ford Raptor นะครับเป็นเครื่อง
อ่าฮะ
สองจุดศูนย์ ชุดแต่ง Hammer รอบคัน
ราคา เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน
แปดหมื่นแปดพันบาท
บาท สวยๆเลยรีวิวง่ายๆรีวิวแบบ
ถูกต้องครับ
ที่เข้าใจ
อ่าเรียวๆครับผม
ใครสนใจก็ฝากเลยนะ ด่วนๆ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับใครสนใจติดต่อด้านล่างนี้เลย
ใช่ครับผม
ฝากไว้ด้วยครับ